วิธีลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ ต่างคนต่างมีสูตรของตัวเอง สำหรับผมนะครับ ข้าวแห้ง ข้าวเหนียวแห้ง แช่เช้ากินเย็น แช่เย็นกินเช้านะครับ แล้วผสมกะหล่ำไก่โตนะครับ ออกจะโตด้วย อยู่ที่ขนาดใครขนาดมันนะครับ